Grow a Garden ทีเร็ก VS บอนโตซอรัสจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกัน ไหนใครยังไม่มีแรคคูนบ้าง เพียงแค่กดไลค์คลิปนี้กดติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์ไว้แรคคูนอาจจะเป็นของคุณในอัปเดตไดโนเสาร์ที่ผ่านมา ก็มีไดโนเสาร์น่าสนใจหลายตัวเลย แล้วมาดูกันดีกว่าว่าไดโนเสาร์ตัวไหนจะโหดที่สุดระหว่างทีเร็กกับบอนโตซอรัสหูจะหนวกเลยพี่พูดอะไรเสียงดังจังวะโทษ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 พี่อินไปหน่อย แต่ก่อนอื่น ถ้าเกิดสนใจไก่ฟาร์ม ก็อย่าลืมไปดูที่มองยูเกมเซ็นเตอร์การปะทะกันในวันนี้ ผมก็เลยใช้ สาม เกมเหมือนเดิม เกณฑ์ที่ หนึ่ง ความหายาก เริ่มที่ทีเร็กก่อนเลย หาได้จากไดโนเอกโดยโอกาสได้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์เอาไป หนึ่ง คะแนนพอหายากเกิน ส่วนบอนโตซอรัสหาได้จากไดโนเอกเหมือนกัน โอกาสได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์มันก็พอๆกันนะ เอาไป หนึ่งจุดห้า พอ <laughs> ขอโทษด้วยนะที่ผมหายากกว่า เกณฑ์ที่ สอง ความสามารถทีเร็กจะกินสถานะจากพืชในสวนของเรา และเอาไปให้พืชต้นอื่นๆสามต้น เหมาะกับคนที่อยากได้สถานะดีๆให้กับพืชในสวนของเราหลายๆต้น เช่นสถานะเพื่อน ต่อมาบอนโตซอรัสเพิ่มขนาดของสัตว์ที่ฟักออกจากไข่ ห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เอาไปเลย สี่จุดห้า เต็ม ห้า ใครๆก็อยากได้สัตว์ตัวใหญ่เท่ๆทั้งนั้นแหละ โอ้โอ้โอ้พี่ชนะอีกแล้วน้องๆเกณฑ์ที่ สาม ความสวยงาม ทั้งทีเร็กและบอนโตซอรัสเนี่ย ในเกมก็ดูดีทั้งคู่อยู่นะ เอาไป สามจุดห้า แล้วกัน ผู้ชนะก็คือบอนโตซอรัสนั่นเอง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 ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ อย่าลืมคอมเมนต์ อย่าลืมคอมเมนต์